พรกับSanMinifarm สวัสดีครับ โอ้ย <coughs> อากาศเย็นครับ น่าจะราวๆ14 องศานะครับนะ ดูแล้วเนาะ นี่เขากะ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วเนาะ มาอ่านเฮา เด็กชายอ่าน เด็กชายอ่านนะ ควันออกปากแล้วครับนะ เย็นบ่เย็นนะ14 องศาละมั้งโดยประมาณนะครับเนาะ นี่ก็คอกห่านเฮาคือเก่าแต่ว่าปล่อยออกไปแล้วนะปล่อยออกหมดเลยครับเนาะ รุ่น <coughs> ไข่รุ่นหลังนี่บ่น่าจะฟักนะครับนะไปเบิ่ง ข้างในนะ รุ่นแตกสาหนาหมูอยู่ มันน่าจะฟักครับเพราะว่า บ่แน่ใจกันครับเนาะมันเป็นหยังอากาศเนาะมันเกี่ยวกับอากาศนะ สองรุ่นแล้วบ่ฟักครับนะก็ ให้เพิ่นออกมาหมดแล้วเนาะเอาปล่อยคือเก่านะ เพิ่นหาน ไก่อากาศเย็นครับเนาะจะเป็นโรคเป็นหวัดนกหวัดหยังคือกันนะครับเนาะช่วงนี้ อากาศเย็น ไก่น้อยเฮาก็บ่ค่อยสำบายปานใดเนาะ อยู่กันแบบนี้นะครับอากาศเย็นๆนี่ครับเนาะ คอกนี้ก็เปิดนะครับนะ เปิดโล่ง ขึ้นมากัน เสียงห่านเป็นสาวๆนะครับนะมี โชคทวีกับ น้องน้อยอยู่นำ กันนะครับนะ เป็นคอกเก่าของโชคทวีครับผสมโชคนะครับระบาดนี้ พอดีเพิ่นแล่นเข้าแล่นออกSanMinifarmก็เลยว่าลองเปิดมันครับนะนี่ อีกจักสักพักนะครับนะน่าจะให้เพิ่นอยู่นำกันนะครับของแม่สาวนะสองตัวนี่ เริ่มสนิทกันเนี่ยให้เพิ่นอยู่นำกันนะ แล้วก็จะได้ยานมนะครับนะยานม เพิ่นนำ โชคทวีนำ เนาะแล้วก็นี่ก็ คอกร่วมครับนี่ก็จะมี เด็กน้อยอยู่นำกันเลยครับเนาะ ส่วนคอกพุ่นก็จะ น้ำปั่นเฮาเนาะ ดื้อครับน้ำปั่นนี่ ถูกแสไปแล้วรอบนึงครับนะ ไปหลงฝูงนะครับเมื่อวานก็หลงคือกันครับเมื่อวาน หลง กับ พอเพียงครับนี่แดงนี่ครับคอกสาวๆเฮา นี่ สาวมานอนนี่นะ ก็ เป็น ทอฝันครับทอฝันนี่จักเป็นจั่งใดครับเนาะ อาจจะท้องหรือบ่ท้องนะนมมันก็เป็นคือจั่งสิไข่ขึ้นอยู่บ่เซาเนาะ ท้องบ่ท้องบ่รู้ครับเนาะ น้องสวยเฮา อากาศเย็นครับ เบิ่งพุ่น อาบน้ำ นั่น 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 ย่างสักคนเลยได้นั่น เป็นหยังนั่น หือ ลูกสิกินนมครับ ลูกสิกินนมแล้วเขาไปกวนผู้นั้นผู้นี้ครับนะ หลังๆ มานี่บ่ให้ลูกกินนมครับนะ ให้กินเป็นเวลาหรือเปล่าครับนะ สำหรับน้ำตาล มันเหยียบหางกันอีก เนี่ยนะ ออกบ่ได้ละ เขามาหยังออกบ่ได้ นั่น เขาไปกวนหมู่เลย ลูกกินนมนั่น นั่นครับ แล้วก็พุ่นครับนะ แม่กับลูกครับนะ บุญโฮมกับน้าด่างพร้อมบุญนะครับนะ อยู่ฝั่งพุ่น ฟางกินดีครับช่วงนี้ เอาไปใช้พุ่นละบาด พี่เอ้ย เอ้ย โอ้ ครับ ลอดด่างออกไปพุ่นครับนะ ที่นี่ได้นี่ครับ เฮ็ดขาดนี่ครับนี่ ตัวเฮ็ดขาดเลย ด่างขาดนี่ ตัวดีนะครับเนี่ย ว่าเป็นหยังคือขาดอยู่บนนี้ครับเนี่ย พี่ ปองออกมาเลยครับเนี่ย หน่อยๆ มันแล่นอยู่ในนี่ครับ ปล่อยออกมา มันนอนอยู่ เหลือสี่ตัวครับนะ หนาวครับ อากาศเย็น เบิ่งคอกนี้ครับนะ เขาไปหยัง นะ พอเพียงครับ พอเพียง มันบ่าวหรือยัง เชื่องครับนะ เชื่องผิดคาดครับนะ พอเพียง เชื่องกว่าหมู่ครับในบรรดาน้องสวย แล้วก็ น้องสวย น้องน้ำปัน เฮ้ย อ่าน ไปกวนหมา เป็นจังใดเลยเนี่ย กวนเขายังมัน ออกมา ออก เขานอนอยู่ ไป เอากวนเขาไป ไป กวนเขายัง เอ้ย ไหนมัน เฮ้ย หนีเราไป หนีพุ้น พุ้น นอนอยู่ กวนเขา อุ้ย <laughs> ถืกหมาน้อยเฮา เด็กชาย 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 ผมชื่อเด็กชายพอเพียง ผมก็ดื้อด้วยนะ ผมก็ดื้อด้วยสิ ถ้าดื้อก็หายแหละครับเนาะ ลูบให้เขาเนี่ย ลูบให้เขาเนี่ย เขามัก ลูบให้เขาเนี่ย เขาชอบ เขาชอบ เขาอยากออกกล้องครับ เขาอยากออกกล้อง ชอบเลย ชอบเลย โอ้ย หมั่นเขี้ยวจริงๆ เลย หมั่นเขี้ยวจริงๆ เลย ถอยไปหน่อยดิ แหม ถอยไปหน่อยดิ ดูสิ ดูเขาสิ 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 บ่แล้วครับ บ่แล้ว ไปนู่น นู่น เอ้ย เอ้ย ไปนู่น เอ้ย เอ้ย หมาก็มักเล่นเนาะ ซอยแล้ว เอา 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 เอ้ย เฮ้ย นี่ถ่ายคลิปทางนี้ ทางนี้ก็วุ่นวาย ไปเบิ่งครับเนาะ <laughs> วุ่นวาย คนถ่ายนี่วุ่นวายครับเนาะ บรรยากาศเอาสดๆ ด้นกันสดๆ เลย อุ้ย เห็บครับ นั่น เอ้ย ย้านครับ คำแพงนี่ค่อนข้างจะย้านนะครับ โอ้ เห็บมาแต่ไสอีกเนาะ นอน เอา คนนี้ครับ อยู่นั่นละ ให้บ่แล่นหนี โอ้ ยากครับ 13 ครับ เอ้ย ทางพุ้นทางพี้ ดาว อันนี้จั่งใด อึ่งเผานี่เป็นจั่งใดอึ่งเผา หึ สัตว์หรือว่าขึ้นหรือจั่งใด ทวีทรัพย์นะครับ ภาพสูงครับ ภาพมุมสูงแล้วกัน พุ้น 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 หาวละ อันนี้ฟางเหลือครับ อันนี้ฟางเหลือกำนูนนะครับ ลมมาอีกแล้วครับเนาะ พอสายปุ๊บลมปั๊บเลยครับเนาะ บรรยากาศน้ำครับ โอ้ย หาดลงครับ ก่อนค่ำ อึ่งเผา <coughs> ทวีทรัพย์ มันจะลุ้นอีกหลายมื้ออยู่ครับนะ ถ้าเดียวเพิ่นก็ 15 ครับเนาะ แต่ว่าSanMinifarm ก็ตื่นเต้นไป เพราะว่าช่วงหั้นก็เฝ้าเป็นอาทิตย์แล้วครับเนาะ ช่วงหั้นก็คิดว่าเพิ่นนี่เป็นทรงเจ็บๆ เนาะ แล้วก็เป็นแม่เก่า แล้วก็มันเดายากครับSanMinifarm ก็เลยตื่นไปเนาะ ป่านนี้ก็น่าจะอีกหลายมื้ออยู่เนาะ โอ้ เสียงรบกวนเฮา อาหน่อยเล่นกับเด็กน้อย มีเสียงดังหั่นแหละ มันก็มักหั่นแหละ เอ้ย แม่กับลูก ก็ได้แต่บรรยากาศประมาณนี้ให้เบิ่งนะครับเนาะ ให้เบิ่งเนาะ หมาก็กวนนะ เหมือนกันนะ ออกไป เอ้ย บ่ฮ้องก็ฮ้องคักฮ้องแน่เว้ย เอ้ย เบิ่งติล่ะ นี่นะ เอ้ย อ่ะ บรรยากาศเฮาส่ำนี้ซะก่อนมื้อนี้นะ เพราะว่า เอ้ย อุ้ย ดื้อกำลังมักหยอก นั่น เอาอีกแล้ว เอา พ้อกันส่ำนี้ซะก่อนครับนะ บรรยากาศคือไปบ่ได้บรรยากาศอื่นนะ มีแต่ประมาณนี้ซะก่อน อยู่ฟาร์มนะครับ ยามเช้าก็ นั่นก็ปล่อยแล้วก็ไปภารกิจนะครับนะ หารายได้พิเศษนะ ช่วงนี้นะ สร้างรายได้จักหน่อย แล้วก็อาจจะบ่ค่อยมีเวลานะครับนะ ก็จะห่างหายกันไป โดนๆ พ้อกันเทื่อละกันนะครับ ช่วงนี้เนาะ ถ้าว่างๆ ก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งคือเก่านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคือเก่าครับนะ ปีใหม่มาก็ยังยากแน่นะครับเนาะ ฟางทันได้ขนแล้วนะ ฟางเส้นนะครับนะ ฟางก้อนก็เรียบร้อยแล้วนะ ใกล้จะหมดแล้ว ตัวเศษคอกก็อาจจะหมดแล้วนะ ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมครับนะ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ